ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน อาชีพหลักซื้อขายตำแหน่ง หลังจากนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณพอจะรู้แนวทางการแก้ปัญหาหลากหลาย เริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหมตำแหน่งนี้มิใช่แค่หัวหลักหัวต่อเป็นไม้ประดับใคร งานสำคัญในกรมนี้ครอบคลุมสิ่งที่สะท้อนออกมาเป็นภาพรวม มีความสำคัญไปทั่ว ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มันคือลมหายใจเข้าออกของชีวิตที่ทุกคนใช้ร่วมกันทุกปีในทุกฤดูกาลไฟป่า น้ำป่า ต้นน้ำ รวมไปถึงการประกอบอาชีพประชาชนไว้คู่กันกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ จะต้องใช้ความรู้ความสามารถงบประมาณแผ่นดินอำนาจรัฐ ร่วมกับมวลชนในพื้นที่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันในการแก้ไขปัญหาในทุกบริบทของปัญหาหลักซ้ำซากที่ต่างฝ่ายต่างหยิบฉวย งบประมาณการเงิน โกงกินไม่จบสิ้น โดยเฉพาะไฟป่าหน้าแล้ง ฝุ่นพิษ ในแทบทุกพื้นที่ป่า ต้นน้ำลำธารภาคเหนือ รัฐมนตรีในทุกการเปลี่ยนอำนาจจะเข้ามานั่งในตำแหน่งนี้ ก็แค่ดูแลการแต่งตั้งโยกย้าย ใช้งบประมาณแผ่นดิน ตามแผนเกาะเก็บกินสมบัติผลัดกันชม ข้าราชการที่โตวันโตคืนในกรมป่าไม้กรมอุทยาน จะต้องใช้เงินเบิกทาง เพื่อไปถึงยอดแห่งการเก็บเกี่ยว รายได้ขายธรรมชาติ กรมอุทยาน รายได้ไหลมาจากแหล่งท่องเที่ยว ที่มีคนอยากโตในพื้นที่ทางทะเลเป็นที่หมายปอง ปัจจุบันอุทยานแห่งชาติหลายแห่งถูกทิ้งร้างเป็นป่าช้า ขาดการพัฒนาดูแล แตกต่างกับอุทยานในแหล่งท่องเที่ยว ที่นายเที่ยวไปเที่ยวมาเดือนละหลายรอบ กองอนุรักษ์ต้นน้ำ ลมหายใจผืนป่า ที่กลับมามีความชุ่มชื้น ที่รวมถึงการอนุรักษ์ร่วมกันคนรักป่าที่ขาดการดูแลเอาใจใส่ด้านกำลังคน และงบประมาณที่จะเสริมกำลังสำคัญ ไม่มีนายคนไหนเอาใจใส่การสนับสนุน อ้างว่าชาวบ้านต่อต้านทำงานลำบาก ส่วนกรมป่าไม้ งบประมาณบานไปเยอะ แต่ผลงานไม่มี เพาะกล้าไม้ไว้นับล้านล้านต้น แต่ก็ไม่มีต้นไหนงอกงามเกิดในป่า อาชีพหลักคอยจับไม้แปรรูป และให้เจ้าแม่มอดไม้ประมูลราคาในราคาถูกๆ หลายเรื่องครับ ในหลายกรมอาชีพหลักซื้อขายตำแหน่ง ท่านรัฐมนตรีต้องหูตาสว่างกว่านี้ อย่าเป็นแค่ไม้ประดับที่พวกเด็กๆมันนั่งหัวเราะกันอยู่ ชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน